สวัสดีครับ วันนี้ลักกี้มาขายกระเป๋าช่วยแม่นุกนะครับ ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ กระเป๋าทรงยังไงล่ะ มีสายรูดข้างขอบๆนะคะ มีสายรูดแล้วก็มีซิปช่องเล็กๆข้างในนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูละเอียดละเอียดอีกอยู่นะคะ เดี๋ยวดูเมียวเล็กมาขายกระเป๋าไปก่อนนะคะ แม่นุกมีอยู่5ใบนะคะ 5สี5ใบนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึง200บาทนะคะ ดูอันนี้สีครีมนะคะ อันนี้สีครีมนะคะ กำไรแค่หลักสิบจะเก็บไว้ซื้อน้ำดื่มให้เด็กๆนะคะ หรือไม่ก็เติมน้ำมันไปหาเด็กๆจรนะคะ <coughs> และท้ายคลิปจะมีนี่สีเทานะคะ ท้ายคลิปจะมีไปบ้านน้องแจนด้วยนะคะ คอยรับชมนะคะ นี่สีน้ำตาล จะเป็นลายปักนะคะ เป็นลายปักไม่ใช่สีแต้มนะคะ ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ กระเป๋าก็สมราคานะคะ ไม่หนามากนะคะ ก็ไม่บางมาก ใส่วันสบายๆนะคะ พ่อค้าง่วงนอนแล้วใช่ไหมพ่อค้า ขายเพิ่งขายนี่ง่วงนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วเหรอ ใส่ iPad ได้ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ แล้วก็มีซิปเล็กๆข้างในนะคะ มีช่องซิปเล็กๆข้างใน ให้เก็บกระเป๋า เก็บเงินได้นะคะ ข้างใน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ มีแค่5ใบเองนะคะ ไม่เยอะนะคะ 5สี 5สีนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ลักกี้ขายของจะได้สักใบไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ยฮะ วันนี้ก็ไปหลายอย่างมากเหมือนกันค่ะ ไปบ้านน้องแจนด้วย ไปให้อาหารหมาจรนะคะ เวลามันผ่านไปแวบๆเร็วมากนะคะ ทำอะไรได้แป๊บๆก็จะค่ำจะมืดแล้วค่ะวันนี้ อันนี้เป็นสีเทา สีเทานะคะ ไม่มีสายอย่างนี้ แล้วก็ข้างในกันเป็นแบบนี้ มีซิปช่องซิปเล็กๆ แล้วก็เป็นสายรูด ฐานประมาณ10นิ้วนะคะ ฐานจะกว้าง ความยาวนะ ฐานความยาวของฐานเนี่ย 10 นิ้ว แล้วสูงขึ้นไปประมาณ 12 นิ้วนะคะ ก็สะพายใส่วันเบาๆ ใส่ของที่ไม่หนักมากได้นะคะ โอ้ยดูแม่นางอิงฟ้าเขานอนนะคะ ดู อิงไม่ช่วยขายของเลย อิงนอนเลยนะ ดูเล็ก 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 เล็ก เล็กจะกวนกันนะคะ เนี่ยจะกวนกันนี่ เดี๋ยวต้องแยกก่อน แยก แยก แยกก่อนนี่ อยู่ด้วยกันทุกวันแต่ก็ไม่ถูกกันนะคะ แม่ก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนเอาเก้าอี้ออกให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันนะคะ เอาเก้าอี้ออก ไปไว้อีกทางหนึ่งนะคะ เหมียวเล็ก ไม่รู้ไปโกรธใครมาดูตาสิ ดูตาสิ แล้วดูอิงสิ ดูอิงสิ ดูท่านอนโอ้ยนอนสบายเกินดูนู่นชาเย็นก็นอน พี่ขาวก็เป็นมองไปหน้าบ้าน ดูความผิดปกตินู่นนี่นั่น <laughs> การนอนหงายแบบนี้คือแสดงว่าเขาคงจะปวดหลังเนาะอยากนอนสบายๆใช่ไหมคะเขาถึงนอนแบบนี้เนาะ นี่ชาเย็น แม่เพิ่งเปิดประตูให้เขามานะเดี๋ยวเวลาเขาอยากออกไปก็ต้องเปิดประตูให้เขาอีกนะคะเพราะเขาตัวโตแล้วเขาจะลอดรั้วไม่ได้แล้วนะคะ เราจะนี่ใครเอ่ยโอ้ย แม่หญิงเหมียวเล็ก กวนเพื่อนนี่แบบ ลึกลับมากนะคะ ไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไรนะคะถ้าเขาจะกวนเขาแล้วพี่ทองเต็มเบาะเลยถ้าเขาจะกวนเขากวนเลยนะคะเขากวนเลยเขาแบบ กวนโอ้ยมากนะคะเหมียวเล็กนี่กระเป๋าให้ดูอีกทีสีเทานะคะสีเทาสีครีม แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ สวยนะคะสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์ดีนะคะ สีดำนะคะสีดำก็สวย มีอยู่ประมาณ5ใบ5สีนะคะสีน้ำตาลแล้วก็ไปบ้านน้องแจนนะคะไปบ้านน้องแจนเอาข้าวสารไปส่งวันนี้น้องดีเซลเพิ่งหายป่วยนะคะน้องแจนบอกว่าเขาไม่สบายเขาเพิ่งดีขึ้นนะคะ เนี่ยนุกมาหาก็เอาอาหารมาให้แล้วเอาข้าวสารมาให้ด้วยกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ น้องเพิ่งดีขึ้นค่ะน้องดีเซลเขาไม่กินอาหารประมาณ2 วัน แล้วก็ซึมๆแต่ตอนนี้เพิ่งดีขึ้นนะคะน้องแจนว่าเขาดีขึ้นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ